น้ำแรงได้แค่นี้เหรอ ได้
เป็นโรงงานอะไรวะแอร์
โรงงานพลาสติก
แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย
แต่มันมีพวกโซเวนต์ด้วยไง
อะไรวะ
ทำโซเวนต์ น้ำมันโซเวนต์น่ะพวกโรงงานพลาสติกต้องทำมันจะเป็นแท่งเป็นหม้ออย่างเงี้ยน้ำมันโซเวนต์ ในกรุงเทพก็มีแต่จะเจอเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
มันจะเอาอยู่เปล่าวะเนี่ย ว่าไม่อยู่
อยู่ต้องรอสักพักนึงว่ามัน
สารเคมีเหรอแอร์
สารเคมี
รับทราบ ทางคุณ27กองกำลัง2นายปฏิบัติคุณว8มาส่วนคุณ2เขตเหตุแรก เจ้าหน้าที่ ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยเหตุเกิดบ้านเลขที่ 65/38 ซอยวัดมะกอกถนนบรมราชชนนี เหตุที่2เจ้าที่ว4แล้วไม่สามารถดำเนินการได้ ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้แจ้งทราบเป็นที่เรียบร้อยเหตุเกิดจากข้าราชการตำรวจสน.ตลิ่งชัน ถนนบรมราชชนนี 1529
กลับไปแล้วเหรอ
พระรามสุด
เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนนะช่วยเขาก่อน
รอเบียร์
ใช้น้ำเป็นขวด
แรงหักไปนู่นเลย เฮ้ยเลย
กระจกบ้านของเขาอ่ะพี่ดูดิไปหมดเลย พวกหลังคาเป็นรูหมด นี่รถจอดลงของดูแม่งไปหมดเลย
อยู่ไหนอ่ะ เอามาหน่อยอ่ะ เหยียดน้ำอ่ะ ไหนวะผู้กองไม่เห็นมันไปไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวบอกใช่โทรหา
ยาม
เออลืมชื่อ
เดี๋ยวเอาไว้บนรถก่อนก็ได้ครับเข้าไปจอดข้างใน แล้วเข้าไปจอดข้างในก่อน ก็เดี๋ยวค่อยมาจะแจ้งรายงาน
เกิดแค่ไปรุ่นเรา โดนตัดก่อนหน้าไปสองคนสยาม ร้องเลยตอนผมไปร้อง
พี่เด่นไม่มาด้วยเหรอ
ไม่มาครับพี่
อ๋อนึกว่าพี่เด่นมาด้วย ขับเข้าไปเลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวแจ้งกองนาฬิกาว่ามาเท่าไหร่
เสียเวลาได้
ไปรุ่นเราขาดสองคนนี้
ตอนนี้กองตรงนี้ดับแล้วนะครับใช้น้ำยาโฟม ตอนแรกทาง ได้รับการประสานมาจากทางคอปเตอร์ว่าจะมาฉีดผงเคมี แต่เนื่องจากมีทิศทางลมด้วยแล้วอีกหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยก็เลย ไม่ลงนะครับฉีดไม่ลงก็เลยค่ะมีทีม อาสาสมัครกับเจ้าหน้าที่ครับ สำนักป้องกันกทมนะครับ ใช้หัวฉีด2เส้นพร้อมน้ำยาโฟมนะครับ ทำการดับบ่อตรงนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยละ เหลือแต่กองใหญ่ด้านในนะครับตอนนี้ ที่มีความร้อนสูงมากนะครับ นี่นะครับกองที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิมากกว่า150องศานะครับมากกว่า150องศา เนื่องจากเครื่องวัดตัวนี้วัดได้แค่150องศา ความร้อนที่อยู่ข้างในกองนะครับเนี่ยขนาดนี้นะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนนี้คือโฟมถ้าเกิดว่าสามารถที่จะระดมโฟมได้อีก ใช่ครับ ตอนนี้ถามว่ามันมีเยอะไหมเยอะ ถ้าเกิดว่า มันหมดพอดีถ้าไม่สำรองเอาไว้อะ
ค่าอากาศตอนนี้นะครับที่วัดได้
ไม่เขามานี่ก็ได้
จับปอโรงงานตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้อยู่โรงพักแล้วมั้ง
ใครเอาชื่อมา
ไม่ได้ไปอะไรให้ข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีในโรงงาน
ใครเอาชื่อมาแขวนไว้เรียบร้อย
เรียบร้อย
จบ
แต่โรงงานอย่างนี้คงไม่ต้องแขวนมั้งต้องอยู่แหละ
เฮ้ยแต่ข้อมูลโรงงานที่เขาส่งมาในไลน์กลุ่มก็พนักงานมีเป็นไม่เท่าไหร่นะ
ส่วนใหญ่มีไม่เยอะยิ่งโรงงานจีนเนี่ยไม่เยอะหรอก เปลี่ยนมุมถ่ายหน่อย
หากเจ้าหน้าที่ระดมหัวฉีดและใช้โฟม ภายใน1 ชั่วโมงนี้หากระดมพร้อมเพรียงกันไฟน่าจะดับ แต่หากยังทำแบบกระท่อนกระแท่นอยู่ไม่คาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เปลี่ยน ขณะนี้ทางกทมส่งกำลังเข้าไปแล้ว2 4 6 8 10 12 นาย ด้านหน้าภาพในขณะนี้12 นายด้วยกันเดินทางเข้ามาแล้วออกซิเจนพร้อม ผมจะใช้สายหัวฉีดใช้โฟมซึ่งมีมากกว่าไม่ต่ำกว่า10,000 ลิตร ส่วนหนึ่งน้ำด้วย เดินทางเดินเข้าไปแล้วในขณะนี้ นับหนึ่งจากเวลานี้เป็นต้นไปได้เลย ข้างหน้าเบื้องต้นมีแค่จุดแค่นี้ สภาพที่เห็นทุกคนจะเห็นว่าในโรงงานในขณะนี้ เหมือนกระโดดระเบิดในสนามรบอย่างนี้นี่เอง เปลี่ยน พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาชมนะครับช่วยแชร์ผมนิดนึงเป็นครั้งแรกที่ผมทำหน้าที่เป็นตากล้องเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากพื้นที่ซอย
ตอนนี้ใช้หัวฉีด
อาจารย์ทีมงานอาสาบรรเทาภัยจากทั่วสารทิศ
ตรงบ่อเมื่อสักครู่นะครับที่ทำการดับไปแล้วเพิ่มเป็นอีกหัวหนึ่งนะครับ
เสียสละเวลามา
ฉีดโฟมนะครับเป็นน้ำยาโฟมนะครับไม่ได้เป็นการฉีดน้ำเปล่านะครับ
โดยทีมงานของอาจารย์ศรีก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงตี 3 กว่า โดยนำโดยครูสอนของเราด้วย
เพราะว่า ถ้าเราฉีดน้ำเปล่า
อาจารย์สวัสดิ์ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกิจการ
ตัวน้ำก็จะไปทำให้โฟมที่ไปปกคลุมปิด
เดินทางมาตั้งแต่เช้าเรามาตั้งครัวทำอาหารโดยแจ้งว่า 20
กั้นออกซิเจนนะครับ แยกเชื้อเพลิงไว้นะครับที่ไปลอยเคลือบอยู่ก็จะออกไป
จาก
ก็ยังคงต้องใช้โฟม ในการฉีดเพื่อควบคุมนะครับ
ปราการใต้ 601 และโลเวอร์567ด้วยกันที่นำไก่ประมาณ20 กิโลข้าวผักต่างๆมาสนับสนุนเราทำอาหารให้บรรดาพี่น้อง
ดูกลุ่มควันนะครับ กลุ่มควัน
รับประทานกันด้วย
ขนาดนี้
นะครับเรายังไม่สามารถจะบอกได้ระบุได้แต่ไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงแน่นอน6 โมงเย็นที่จะเสร็จหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้ยังไม่สามารถตอบได้เบื้องหน้าในขณะนี้ผมอยู่ความสูงอยู่ประมาณสัก5 เมตรจาก
อันนี้คือส่วนของอาคารที่
จะมองดูภาพบรรยากาศข้างหน้าเห็นไหมเตาใหญ่ๆ 2เตา
ได้รับผลกระทบนะครับรวมทั้งรถนะครับ และอีกหลายๆคันหลาย ๆ ที่นะครับ ที่รับผลกระทบอันนี้คืออยู่ใกล้เคียงเลย
เพื่อนทั้งหลายที่ดูช่วยแชร์ผมด้วย
ตรงข้ามโรงงานที่เกิดเหตุ
ให้ผมสัก100 คนได้ไหมให้ผมสัก100 คนได้ไหมไม่เคยถ่ายทอดเลยทุกคนถึง100 คนเลย นะครับถ่ายทอดให้ผมด้วยวันรุ่งรุ่งดาราคุณสมภพ เข้ามาแล้วคุณสุราศี
นี่ครับยังฉีดโฟมอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ยินดีอย่างยิ่งที่มาดูการถ่ายทอดสดในขณะนี้ นะครับ เราอยากจะส่งข่าวว่าในช่วงที่ก่อนที่ผมกำลังเดินทางมาถึงพอดีประมาณสัก1 ชั่วโมง
มีการยกเลิกนะครับยกเลิกแล้วก็ถอนออกตัวแล้วครับ
สถานการณ์ที่จุดเกิดเหตุนั้นมันมีไฟลุกกลุ่นอยู่มีนักบรรเทาอยู่ประมาณ 20-30 นายด้วยกันรวมทั้งทีมงานพยานซีด้วยเข้าไปยังจุดเกิดเหตุแต่ไฟเกิดเรียกว่ามันตีกลับนะครับมันมีก๊าซออกมาแล้วมันตีกลับหวนกลับมาส่งผลให้สาดโดนอาสาสมัครไป
เพราะตอนนี้แสงเพลิงบริเวณนี้ก็หมดไปแล้วนะครับเหลือแต่กองด้านใน
7-8 คนด้วยกันหนึ่งในจำนวนนั้นได้แก่น้องบอสของเราคือทน28 78ด้วยกันถูกไฟคลอกจนถึงแก่ชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนประมาณ 4-5 นายถูกไฟทั้งขาทั้งตัวบางคนโดนทั้งตัวเลย ต้องนำออกมาไปปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล นะครับส่วนทีมงานพยานซีบรรเทาไฟแม้ไม่อยู่ข้างในก็ตามแต่ไม่ได้โดนแสงเพลิงดังกล่าวจะอยู่ด้านในคนที่อยู่ด้านนอกนี่แหละที่โดนมากกว่าด้วยซ้ำไปฉะนั้นในส่วนหนึ่งก็รอดไปนะครับเนื่องด้วย มีน้ำมันแล้วมันลมมันตีกลับมาหวนมานะครับแล้วเด็กไม่สามารถวิ่งหนีออกมาได้เนื่องด้วยสภาพที่พื้นเกิดนั้นมันมีเหล็กต่างๆเกะกะไปหมดเลย เบื้องหน้าในขณะนี้เป็นที่เกิดเหตุครับเพื่อนๆสภาพที่ผมยืนอยู่จากจุดเหตุประมาณสัก หน้าประมาณสัก 70-80 เมตรประมาณนี้นะ คาดสายตาด้วยวิชาลูกเสือ ยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับในละแวกใกล้เคียงไม่ตกใจไม่ต้องตระหนกตกใจครับ ไม่มีระเบิดแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับการคาดการณ์ที่ผ่านมาน่าจะผิดพลาดเนื่องด้วยถังที่เกิดเหตุนั้นที่ว่าจะระเบิดซ้ำนั้นมันแตกแล้วมันแตกออกมาแล้วมันปริแตกไม่มีแรงอัดระเบิดจากการที่ลูกข่ายของพญาชีเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ส่งผลให้บรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ที่เกี่ยวข้องนะทางราชการนั้นหนีออกไปไกลไม่ต่ำกว่าเป็นกิโลมีเฉพาะอาสาสมัครเท่านั้นที่อยู่ในที่เกิดเหตุยืนยันได้ในช่วงที่ผมเดินทางถึง พญาศรีต้องขออภัยด้วยพี่น้องที่ชมนิดนึงจะมีเสียงพญาศรีเข้าไปสอดแทรกให้เวลา ตลอดจนรายละเอียดต่างๆให้กับท่านผู้ชมอยู่ตลอดระยะเวลา ขอบคุณอีกนะฟ้า11ด้วยคุณสวัสดิ์โอภาสวงศ์ในฐานะทีมงานพญาศรีด้วยก็ได้ร่วมบริจาคเงินเป็นเงิน 5,000 บาทให้กับทีมงานของ พญาศรีของเราได้วิ่งไปหา อาหารต่างๆน้ำดื่มต่างๆเข้ามาสมทบได้ช่วยในวันนี้ด้วยและมีหลายฝ่ายด้วยกันที่บริจาคผ้าเย็นต่างๆเข้ามาในเครือข่ายพญาศรี หากท่านต้องการประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือยังไงท่านสามารถประชาสัมพันธ์ได้ที่ 0877184499 นะ 0877184499 ถึงตัวผมเลยหากท่านต้องการบริจาคไปเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่อาสาเราไปรับถึงบ้านเลยขอบพระคุณในน้ำใจของทุกคนที่มีต่อความร่วมมือร่วมใจของอาสาสมัครในวันนี้ด้วย เบื้องหน้าที่เห็นรถนั้นเป็นรถน้ำของทางร่วมกตัญญูเป็นรถรีเลย์น้ำด้วยและส่วนหนึ่งด้านหลังออกไปประมาณสัก200 เมตรจะมีรถของกทมนะครับของพระโขนงบ้างของลาดกระบังหลายแห่งด้วยกันรวมคนมาด้านหลังและระดมเจ้าหน้าที่นะเจ้าที่ นี่คือด้านทางเข้า นี่คือทางด้านทางเข้ามานะครับเพื่อนๆไกลออกไปเห็นไหมโรงงานใหญ่ๆไฟยังไหม้หลังคาเลย เห็นเพื่อนเห็นไหมครับ รัศมีออกไปประมาณสัก 300-400 เมตรเห็นไหมประมาณสัก 300-400 เมตรมีโกดังต่างๆที่โดนแรงระเบิดแล้วมีไฟไหม้หลังคาด้วย นะครับเห็นไหมครับท่านเพื่อนๆเห็นไหมไกลๆออกไปนู้น ดูท้องฟ้าครับยังทะมึนไปด้วยควันดำอย่างยิ่งขณะนี้รถอัดโฟมเข้าไปแล้ว
เริ่มใช้โฟมนะครับเริ่มใช้โฟม
เพื่อนดูภาพไกลๆในขณะนี้ เนี่ย2 คัน 3 คันอยู่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ทาง DD Fire and Safety นะครับ นำโฟมมาสนับสนุนเอามากี่ถัง 5อ๋อ
เนาะแป๊บเดียว300 กว่า
อาจารย์สวัสดีครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดอยู่เลยไม่ได้ทัก
พี่ดูพันเดือน300 บาทโอ้ยขอบคุณมากครั้งแรกในชีวิตครับเป็นกำลังใจให้ผมจะไลฟ์สดให้ ผมจะเข้าไปที่เกิดเหตุผมก็เกรงใจ
ทางขวาก็มีการใช้น้ำยาโฟมฉีดหนึ่งหัวนะครับ
พี่น้องดูควันนี่ครับดูควันนี่ครับ
กำลังเคลื่อนตัวรัว
ควันพิษด้วยเนี่ย สภาพที่เกิดเหตุดูควันพิษรอบๆเนี่ย
รถ
ดูสภาพฮะเหล็กทั้งหลายเนี่ยอ่อนและยวบเยียบไปหมดเลยเห็นไหม
เข้าไปอีกนะครับ
ดูหลังคานั่นเห็นไหมครับยวบเยียบไปหมดเลยมูลค่านี้100 ล้านได้ไหมเอ่ย มูลค่าไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท
น่าจะเกิน
โอ้พี่เขาทราย สวัสดีพี่เขาทรายแกล็กซี่พี่รักของผม สวัสดีด้วยพี่รักด้วยครับ พี่รักรู้ไหมสมัยพี่ต่อยชิงแชมป์โลกผมถ่ายทอดสดการชกของคุณเขาทรายแกล็กซี่ออกไปทั่วโลกผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในรายการมวยยิ้ม
เดี๋ยวเขาจะยิงโฟมอีกไหมครับพี่
มีครับมี
ในฐานะเจ้าของรายการด้วยก็มีโอกาสถ่ายทอดสดเขาทรายโดยเฉพาะ ไฟที่สุดท้ายไฟที่19ที่สนามกีฬาเทพหัสดินครับเขาทราย สวัสดีด้วยคุณเขาทรายแกล็กซี่ เพื่อนๆสมาชิกครับสถานการณ์ยังไม่สู่ภาวะปกตินะครับแต่คาดการณ์ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต่ำกว่า ภายใน2 ชั่วโมงน่าจะเอาอยู่ไหม
ไม่อยู่อาจารย์ ไม่อยู่ <laughs>
ขาดตอนไง มัวจะไปทำอะไรไม่รู้
ตอนนี้รวบรวมโฟมอยู่อาจารย์
เนี่ยโหมาตั้งพันรถหนึ่ง เพื่อนๆช่วยไลค์ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ผมด้วยนะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายทอดสดมีคนดูเกิน 300 คนแล้ว
ในส่วนของผมตรงนี้นะครับ อยู่บนรถดับเพลิงแล้ว ตอนนี้ส่วนของค่าการวัดค่าอากาศยังเป็นปกตินะครับ
นะครับดูกันเยอะๆ ผมได้ตั้งสถานีเพื่อถ่ายทอดสดจากจุดเกิดเหตุ ก่อนหน้านี้ผมมีส่งภาพเข้าไปกรณีน้องบอสที่ต้องถึงแก่ชีวิตในที่เกิดเหตุโดนไฟคลอกทั้งตัวเลยไปดูภาพไม่ทราบว่าถูกบล็อกหรือยัง นะครับแล้วก็ผมได้มีโอกาสคุยกับแฟนสาวเขาด้วยเขาโดยถูกเพื่อนๆถูกเรียกมา
สั่งเร่งน้ำแล้วนะครับตอนนี้สั่งเร่งน้ำแล้ว
น้องก็ร้องไห้อย่างน่าสงสารทีเดียวน่าเวทนาทีเดียว
จะเริ่มทำการใช้
น้องบอสน่าจะประมาณสัก 20 ปีเศษๆด้วยกันที่มากับทีมงานคน
ฉีดโฟมเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ
28 ในนามรหัสที่ 2878 สิ้นลมหายใจในที่เกิดเหตุครับพวกเราหามกันออกมา
ตัวนี้ถูกออกแบบมาเป็นพัดลมนะครับสามารถใช้ต่อฉีด
สวัสดีพี่โจ จากนครศรีธรรมราช คุณครูสาวที่ดูแลเด็กๆนักเรียนที่เราไปช่วยล้างวัดล้างโรงเรีย
น้ำได้นะครับพร้อมฉีดโฟมได้นะครับในตัว กรณีใช้ในการระบายความร้อนโกดังขนาดใหญ่หรืองานที่เป็นอุโมงค์มีเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอุโมงค์
แล้วเราก็ได้ ชาวพญาชีบริจาคสตางค์กัน 30,000 บาท
สามารถต่อพัดลมและต่อน้ำฉีดเข้าไปเพื่อลดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับตัวนี้
การสวัสดีด้วยครับ
ของกทมเองก็ได้มีซื้อเข้ามาก็ทั้งของกทมปภนะครับ
เกียรติศักดิ์อยู่แลนด์เสือเราอยู่กันที่ปลอดภัยครับไม่ต้องห่วง
ตอนนี้มีคำสั่งเร่งน้ำอยู่นะครับ มีคำสั่งให้เร่งน้ำแล้วก็กำลังเร่งน้ำ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุไม่มีระเบิดแต่อย่างใด
การฉีดต้องสัมพันธ์กันนะครับทั้งเครื่องจักรแล้วก็ทั้งปริมาณน้ำต้องมีอย่างสม่ำเสมอเพราะว่า
พี่น้องประชาชนในเขตบางพลีสมุทรปราการเขตใกล้สนามบินหนองงูเห่าสนามบินสุวรรณภูมิกลับเข้าบ้านได้ตามปกติแล้ว
ไม่งั้น
นะครับไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าเป็นห่วงครับ
โฟมไม่สามารถปกคลุมได้พื้นที่ของการเกิดเหตุทั้งหมดก็
ดูจากรูปที่ผมจะพยายามจะลงไป
จะลุกติดขึ้นมาใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับกลายเป็นว่า
อยู่บนยอดหลังคา
จำนวนโฟมที่เราฉีดไปก็จะไม่มีประโยชน์เลย
นะครับเรามาตั้งครัว พญาชีด้วยแล้วนำน้ำดื่ม ดื่มชูกำลังด้วยได้รับน้ำใจจากพี่น้องชาวพญาชีของเราได้บริจาคช่วยกัน ตอนที่ผมเดินทางขึ้นมานั้นบรรดาสื่อมวลชนอยู่ด้านนอกหมดเลยไม่กล้าเข้ามาเลยกลัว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 ระเบิด นะครับมีเหตุต้นเดียวคือฉบับของเนชั่นฉบับเดียวเท่านั้นเองที่น้องๆรู้จักกันมานะครับ ครูบอยอยู่ข้างหลังนี่ครูบอย วันนี้หน่อย ครูบอยเป็นไงบ้าง ถ่ายทอดสดออกไปคนดูประมาณ 30,000 คนแล้ว ครูบอยเดี๋ยวบอกจะเล่า
เดี๋ยวพอซูมมันสั่นครับขอขยายไกลๆนิดนึง
อีกเรื่องคำว่าอีกเดลต้า36อีกเดลต้า39โบของไทยแลนด์ด้วย
ตอนนี้มีการสั่งหยุดน้ำนะครับสั่งหยุดน้ำแล้ว
เดลต้า39เดลต้า39พยายาม
โอ้โหน้ำท่วมข้างหน้าแล้ว
เดลต้า39เดลต้า39รายงานสถานการณ์ให้ทราบนิดนึงท่านออกมาจากที่เกิดเหตุ อะไรถ่ายทอดสดออกไปทั่วประเทศ เดินไปแล้วกลับมาทำไม สวัสดีด้วยพี่จันครับพี่จันครับสวัสดีด้วยครับ ไฟไหม้โรงงานพลาสติก
ครับ เปิดมาครับ
ก็ตายแล้วอยู่วะ สมัยพี่ไพศาลน่ะ
ตอนนี้เจ้าที่กำลังใช้โฟม ครับ สารเคมี ฮอก็มาครับฮอมาด้วยครับฮอ มาครับ
ฮออยู่ไหนอะพี่
ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มาแล้วครับ
เฮ้ยถอยถอย เฮ้ยกระโดดเลย
เอ้ย อ้าวรอบนี้แม่นครับรอบนี้แม่นตรงเป๊ะ
วันนี้ฮอเป็นผลครับลงมาต่ำหน่อย แม่ นึกว่าผมตั้งขึ้นไปกู้แล้ว เพื่อนเห็นฮอไหมครับเพื่อนๆ
ที่ขับรถเข้านะครับ
ในขณะนี้อยู่ในลำดับสุดท้ายของการปฏิบัติการดับไฟณพื้นที่โรงแรมพื้นที่โรงงานเคมี นะในพื้นที่กิ่งแก้ว 21 คาดว่ากำลังจะเป็นผลไหมเราจับตาดูกันครับ
อันนี้เดี๋ยวจะมีฮอมาอีกไหมพี่
ไม่รู้เมื่อกี้เขาไม่ได้ประสานมา
อ๋ออยู่เขาก็มาเลยใช่ไหม โอ้ไฟแรง
น้ำไม่พอหรอกน้ำลดความร้อนไม่ได้ความร้อนสูงมาก
ต้องเป็นโฟมเดียวนะพี่นะ
น้ำไม่พอแล้วน้ำขาดอีกแล้ว โอ้โห มากกว่า150องศา
เพื่อนๆครับเห็นหน้าผมหน่อยนึงชมหน้าผมนิดนึงผมอยู่ทางด้านบนครับนะฮะ มีคนชมอยู่30,000 กว่าคนนะครับโอ้โหเยอะแยะตะแป๊ะไก่เลย แชร์ผมหน่อยแชร์ผมหน่อยน้องๆของผมนี่มาจากบางกอกโพสต์ มาจากบางกอกโพสต์นู่นห้าแยกละนองไม่รู้โรงงานอยู่ที่เก่าหรือเปล่าไม่ทราบ อดีตก็ผมเป็นนักข่าวที่นั่นเหมือนกันบางกอกโพสต์นะ ไม่ธรรมดานะผมเนี่ย ย้อนกลับไปหน่อยย้อนกลับไปหน่อยแม่ดูเห็นหน้าคุณหน่อยแล้ว ในขณะนี้เขากำลังอัดโฟมอยู่นะเห็นไหมครับเพื่อนๆนั่นเป็นโฟมนะครับเพื่อนๆดูไกลๆ
การใช้โฟมนะครับมันต้องมีอยู่ขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงนะครับ
เบื้องหน้าในขณะนี้เจ้าที่กทมกำลังอัดโฟมเข้าไปในกองเพลิงซึ่งเป็นจุดใหญ่นะครับในขณะนี้
ถังหนึ่ง ราคาตั้งแต่ 2,000 กว่าบาทนะครับจนไปถึง 4-5,000 เหมือนกันนะครับ ถังหนึ่ง20 ลิตรนะครับ ใช้ 3% หรือ 6% แล้วแต่ว่าเชื้อเพลิงเป็นประเภทไหนนะครับในการผสมน้ำ ไม่ลง ไม่พอ
อ๋อพี่
ต้องสัก 2-3 ตัวแล้วฉีดระดม
อ้าวสวัสดีธนงศักดิ์ด้วยธนงศักดิ์ชาติพานิช ธนงเกียรติ
บางที่ตกก็
สุติวิโรจน์
เออใช่ไว้หนึ่งนะ
อาปิยาป๋าอ้วน
เนี่ย
ป๋าอ้วนของเรา
<laughs> ล้วงเครื่องออกมาจากกระเป๋า 2-3 รอบแล้ว
มาแล้วครับฮอลำหนึ่งดูกันใกล้ๆรอมาใกล้ๆแล้วดูฮอหน่อย
แม่มันไม่อยู่อะพี่ลมมันวูบขึ้นมา
ใช่มันวุบขึ้นมา
ปฏิบัติการฮอฟ้าขาวปล่อยไหมปล่อยไหมถ้าไม่ปล่อยไม่โดนปล่อยไหมปล่อยแล้ว โอ้ ผิดเป้าหมาย ผิดเป้าหมายไป50 เมตร
อันนี้มันคืออะไรอะพี่
ดี
หมายไป
น้ำปะ
มาก
50 เมตร
ไม่น้ำก็ผงเคมีอันนี้น่าจะเป็นน้ำแหละครับ
ผมโดนไปด้วย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเขาเอาน้ำฉีดเราฉีดโฟมอยู่อ่ะมันก็ไม่ถูกต้องแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs>
ไม่มีผลแต่ประการใด เลยจุดไปประมาณ50 เมตรไม่เป้า ความประการหรือไม่อย่างไรเราไม่สามารถให้ความเห็นได้ ดูครับบรรดาอาสาอยู่ด้าน นะ มีคนให้กำลังใจเยอะแยะมากมายครับขณะนี้ครับ
เห็นไหม
คนดูสาม
มันไฟมันลุกขึ้นแรงๆกว่าที่อื่นนะ
บอกให้ผมนะครับ ทำอะไร
ก็ที่
แต่ว่าทะลุออกมาที่คนโดนอ่ะ
กำลังใจให้ใช่ไหม
อ๋อที่ในคลิปใช่ไหมผมเห็นเขาถ่าย
ใช่
คนดูอยู่
คลิปกันอ่ะ
ใช่อันนี้แหละ
30,000 คนครับพี่
ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ว่าไปได้นะพี่เนาะ
โหอย่างนี้วันนี้ก็ไม่น่าจะ
นั่นพี่ดูไกลๆ
ยาวอ่ะ
ยาวนะ
นะฮะภาพไกลๆเห็นไหมครับเนี่ยผมดึง
ไฟ
มันต้อง
โพสต์เขาดึง
ล้อมอ่ะแล้วร่วมกันฉีดทีเดียว
เข้ามาใกล้ๆนั่นแหละจุดนี้คือจุดสำคัญเลยภายใน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี้จะเอาอยู่ไหม
แล้วฝนตกช่วยไหม
ฮะ
เดี๋ยวเรารู้กันครับ
ถ้าฝนตก
ก็ต้องหยุดเพราะว่าข้อหนึ่งถ้าฝนตกเนี่ยควันน่าจะถูกกดต่ำลงมา